ใช้ชุมชนเป็นฐาน จัดการเรียนรู้คู่ปฏิบัติจริง พึ่งพิงเครือข่าย และกระจายอำนาจการบริหาร คิดใหม่ฉับไว ใส่ใจธรรมาภิบาล คำตอบอยู่ที่หมู่บ้าน สู่มาตรฐานกศน.ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองนครราชสีมา ภายใต้การบริหารงานของนางอิสราพรกิ่งกลาง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองนครราชสีมา นายประสิทธิ์ตั้งประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ นางบำเพ็ญไทยสะเทือน ครูชำนาญการ นางระพียะสูงเนิน บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ในการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรในพื้นที่ เข้ารับการอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน ประกอบด้วย นางสาวสมฤดีสมบูรณ์ และนายณัฐนนท์บึงอ้อ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ในการประสานงานการจัดกิจกรรมโครงการขึ้น เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมด้านสุขภาพร่วมกัน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดูแลตนเองได้ทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมายคือ ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลโคกสูง ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านสองใต้ ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับการสนับสนุนในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ด้านวิทยากร จากผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลโคกสูง ในการอบรมให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ จำนวน สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ผู้สูงอายุยอมรับการเปลี่ยนแปลง ด้านร่างกาย จิตใจ และผู้สูงอายุสามารถดูแลสุขภาพของตนเองเบื้องต้นได้ พึ่งผู้อื่นให้น้อยลงที่สุด เรื่องที่สอง การใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ ประโยชน์ของสมุนไพร และเรื่องที่สาม ส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ การจัดการศึกษาตลอดชีวิต เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยคงภาวะติดสังคมให้แก่ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ รูปแบบของการศึกษาตลอดชีวิตดังกล่าว ได้แก่ การออกแบบกิจกรรมที่ให้ความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคม ได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งลักษณะของกิจกรรมกลุ่มนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคม มีพัฒนาการไปเป็นผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิง
รำรำรำมาที่มารา เอา อารักษาที่ใจรอด สบายคนที่เขาอับดูที่กระดงบางทีอยากแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเขียวก็คอยกูรำ
โอ้ยืดอกขาใหญ่เลย อาจจะมือกับตัวเองครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด มา